ใช่อะค่ะ ว่าเขาน่าจะจุดอะไรเพราะมันเหม็นมันกลิ่นกระดาษ
ไม่ข้างหน้าอยู่ข้างนอก
ใช่มันอยู่ข้างนอก
เหมือนเขาจุดระวางไว้ข้างนอกอ่ะ
เออ
ค่อยนะ
ระวังนะ ระวังนะ
เอออนเธอต้องไปเข้าทางนู้นว่ะเธอต้องไป
เฮ้ย เดี๋ยวล่วงมานะ
ระวังลื่นระวังลื่นเดี๋ยวเดี๋ยวเหยียบเอามามีที่เหยียบ เย็นเย็นเย็น เอาไป เออเขาเปิดแล้ว
เธอจุดอะไรไว้
เที่ยวถังน้ำยาไหม
เธอเอาไอ้นี่ไหม
เนี่ยเอาถังน้ำยาเปล่า
เธอ
เอาได้น้ำก็ดับแล้วดับแล้ว
เปิดไม่ได้
แต่เดี๋ยวมันจะติดขึ้นมาอีกหรือเปล่า
เอาน้ำดับแล้วแม่
ไม่ใช่มันจะมาทุบหรือเปล่าแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเราโทร
เขาให้เขาลงมาเปิดเขาล็อกกุญแจอยู่
แล้วเจ้าของบ้านไม่อยู่
รู้จุดอะไรไว้ไม่รู้ลุกปุ๊บปุ๊บอยู่อ่ะ
พี่เธอ
เออ
เฮ้ยยู power bank ไปไหมเอานี่ไปไหมคะถังดับเพลิงขึ้นไปไหมคะ
ดับแล้วดับแล้ว
ฮะ เอา ถังดับเพลิงขึ้นไปเหรอ
ใช่ใช่ อ๋อ
กระป๋องอะไรอ่ะเออ
ควันยังขึ้นอยู่เลย
เขาตักอะไรมาทิ้งไว้บ้างเนี่ยแล้วมาวางไว้มัน
บอกแบงค์อ่ะ บอกเราแบงค์มาช็อต
พอเขาแมงช็อต
นี่กระป๋องอะไรอ่ะ
เนี่ยมันมี
เราแบงค์ไหม
ไม่เห็นมี
ไม่เห็น power bank
เลยอ่ะ
เออแล้วเขาบอกว่าเจ้าของบ้านเรา
ต้องมีซาก
ทิ้งก้นบุหรี่ไว้ในนี้ ใช่ แล้วไม่เกิน
โอเค
ขึ้นเลยตอนมา
แรงนอกแรงนอกเดียว
มาจากที่ครับ เออ
ครับทางหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเทราได้รับแจ้งว่ามีเหตุเพลิงไหม้นะครับ อยู่บริเวณระเบียงห้องชั้นสามของอาคารพาณิชย์นะครับ ก็ได้ไปตรวจสอบนะครับ จุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นอาคารพาณิชย์สามชั้นนะครับ โดยที่ชั้นที่สองและชั้นที่สามเนี่ยนะครับ ทางเจ้าของตึกเนี่ยเขาแบ่งแบ่งซอยนะครับ เป็นห้องพักแยกต่างหากนะครับ จุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นระเบียงชั้นสามนะครับ ก็ ยากต่อการเข้าถึงนะครับ แต่ก็โชคดีครับ ในภาพเนี่ยจะเห็นว่ามีพลเมืองดีห้องข้างๆนะครับ พยายามที่จะปีนข้ามมานะครับ เพื่อ ช่วยดับไฟที่ระเบียงนะครับ ซึ่งความจริงแล้วเจ้าของห้องนะครับ ก็อยู่ในห้องนะครับ แต่คาดว่าน่าจะหลับอยู่ไม่รู้ตัวนะครับ ก็เลยปลุกขึ้นมานะครับ แล้วก็ช่วยกันดับไฟจนดับไฟได้สำเร็จนะครับ จากการสอบถามข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ทราบว่า ผู้ที่พักอาศัยอยู่ในห้องนะครับ เป็นชาวแอฟริกาใต้นะครับ ก็มาเป็นคุณครูสอนภาษาในประเทศไทยนะครับ การสื่อสารอาจจะยังสื่อสารกันลำบากนิดนึงนะครับ เบื้องต้นเนี่ยได้ข้อมูลว่า คุณครูเนี่ยเอา power bank นะครับ ที่มีอาการบวมนะครับมาวางทิ้งไว้ในรวมกับกองเศษขยะ เป็นคล้ายๆที่ตักผงนะครับ บริเวณระเบียงนะครับ แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดการบวมและระเบิด แล้วก็ปะทุเป็นเปลวเพลิงขึ้นมานะครับ